ำหนดถอดน่าจะไม่เกินปีนี้หรือปีหน้าค่ะพี่ เพราะว่าหนูอะตอนเนี้ยคือตัดเหงือกใช่ไหมแล้วฟันมันยังแบบเป็นแบบ ฟันมันเป็นหูน่ะหม่องที่ตัดเหงือกน่ะ ตอนนี้หมอก็เลยกรอฟันออกนิดนึงเพื่อที่จะให้ฟันมันชิดเข้านะคะ ยายทำกับข้าวครับ ใช่ครับ ป้าเองครับ เรียกป้า ป้า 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 เรียกป้าสิ หอมแท้เหรอ แม่ เรียกแม่สิ แม่ ป้าป้า ป้าป้าเร็ว ป้าป้า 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 แม่ ป้าป้า แม่ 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 ป้าป้า ป้าป้า เบงขี่ป่ะ ป้าป้า ตัดเหงือกไม่เจ็บครับ ทุกคนหนูว่าร้านหนูเบงขี่แท้เลย <laughs> ป้า ป้า ยาย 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 แม่ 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 ป้าป้า เร็ว ตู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 โอ้ย เออ เอ้ย อะไรอ่ะ เออ โอ้ยเนาะ ปุ่นเงียนเบิ่งอีหยังบุใจ อาแบะ อาแบะ นี่ สิอุ้มบ่ไหวแล้วอีหลี <laughs> กินข้าวหลายบักคัก เย้ ได้หัวใจชมด้วยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ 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 จะยืนเต้นได้ผ่าน โอ้ย โอ้ย คำแพง ผู้บ่าวน้อย เออ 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 โอ้ย โอ้ย กี่เดือนเขาเรากี่เดือนแล้วครับ บอกพี่ๆครับ6ครับ6ครับ ฮัลโหล6 เดือนแล้วครับ6 เดือนครับ เอ้ย ป้าใส่ฟิลเตอร์ <laughs> เพราะว่าไม่ได้แต่งหน้า วันนี้ป้าไม่ได้แต่งหน้าครับ เพราะว่าป้าเพิ่งนวดเสร็จครับ แล้วก็มาเอาเด็กให้ยายไปทำกับข้าวครับยายหิวข้าวแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ย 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 เออเออ ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า มาหน่อยนะป้าลู่มาแล้วสวัสดีครับป้าลู่สวัสดีครับ สวัสดีครับ แต่สร้างคักอ่ะสวัสดีป้าลูลูสวัสดีครับพี่พี่ครับคาร์โลอยู่นี่จ้าเอ จ้าเอ จ้าเอ โอ้ย พ่อกับแม่ไปงานครับไปทำงานครับมาหน่อย มาลูก เออโอ้ย อยากนอนเหรอเด่นนี่ทางพลังยังเหลือ <laughs> เออเออเอาเต็มที่ <laughs> เสียงนั่นนะ พูดภาษาเลยนะครับ ภาษาเลยบ่ครับ ภาษาเลยบ่ครับหาวครับนะโอ้ย อาจะจึงจึงจะจึงจึงจึงจะจึงจึงอาจะจึงจึงจึงจะจึงจึงอาจะจึงจึงจึงจะจึงจึง หันว่ายิ้มให้ ใส่ถ่านกี่ก้อน <laughs> ตาโตมากไหนโอ้เห็นนกกระเป๋า นกกระเป๋านะ ไหวไหมแขน <laughs> นอนไปแล้วรอบหนึ่งค่ะ2 ชั่วโมง คออยู่ไหนน่ะพี่ๆเขาถามคอหนูอยู่ไหน เลี้ยงง่ายมากไม่ร้องเลยไม่ค่อยร้องค่ะ นอกจากจะแบบง่วงนอนมากๆ อ่ะเด็กครับอ่ะเล่าให้พี่ๆฟังนี้เมื่อวานเด็กไปไหนมาครับเมื่อวานเด็กไปไก่ยกคกมาครับเจอพี่ๆด้วยนะ ใช่ไหมพี่ๆมาขอถ่ายรูปคาร์โลด้วยนะคะ เมื่อวานห่อนอัน ร้านรับปลาสลบ เมื่อวานห่อนหลายแก้มแดงไปลอยอยู่6 เดือนแล้วครับพี่ๆคาร์โล6 เดือนครับ พี่มินนี่ พี่มินนี่สิเสร็จไป เดี๋ยวเอาหลานให้ยายแหม่มเฮ็ดกับข้าวแป๊บหนึ่ง ยายแหม่มหิวข้าว กระโดดจนแก้มสั่นเลย ยัง โอเค ตอนนี้หลานหนูน่ะสิเบ่งขี้ เบ่งขี้อีหลี อันนี้จริงจังแล้ว <laughs> ฮัลโหล ขี้ใส่กล้องจั่งใด ไลฟ์สดอยู่แหม พู้นน่ะ เขาเจ้าเบิ่งบักหลาย <laughs> อ่ะ เบ่งซั้น อุ้ย อุ้ย <laughs> ตั้งแต่พ่อแม่จีบกันจนแป้งได้เลี้ยงหลาน ทำดีๆ แล้วเป็นดาวติ๊กต็อก ป้ามินนี่บอกอะ เบ่งขี้ออกสื่อ พุ้น พุ้น โอ้ย จริงจังมาก ใช่ คิ้วซ้นกันแล้ว ไปเรียกแม่มาดูซิน่ะ เบ่งขี้ออกไลฟ์น่ะ <laughs> มันเป็นจั่งใดตอนนี้ ฮะ สรุปขี้บ่นี่ เบ่งคักปะนี่ เบ่งตั้งแต่เริ่มไล่แล้วเด้ แล้วตอนนั้นหนูคิดว่าบ่ได้เบ่งอีหลี ชุดได้ยัง ขอบคุณครับพี่ๆก่อน ขอบคุณครับพี่ๆว่าหนูน่ารักน่ะ ขอบคุณครับ การโรเบ่งขี้อยู่นะคะพี่ๆ มันต้องใช้สมาธินะครับ <laughs> สร้างมีมครับคาโล <laughs> ชื่อดิวค่ะ สวัสดีครับ เบ่งขี้ยังเหรอ สร้างมีมมากเลยอะคาโล เบ่งขี้ออกไลท์อะ <laughs> ผู้บ่าวน้อยมาแล้ว เบ่งอยู่ไหมเนี่ย พอยัง เบ่งใส่กัน เบ่งใส่กันคักแท้น้อ อ่ะ เบ่งขี้โชว์เลย ฮัลโหล <coughs> เสร็จได้ยังครับ ป้าพาไปเช็ด เสร็จได้ยัง เป็นยังกับขาป้า ฝากหอมแก้มเต้าหน่อย หอมแก้ม แต่กลิ่นยังไม่มาเลยนะทุกคน ขี้บ่ออกติ หรือจังไหน ยังไม่มีกลิ่นเลยนะ เบิ่งอีหยังกับขาป้า ฮะ เลี้ยวเบิ่งขาหนูแหมทุกคน <laughs> ใช้อะไรทาหน้าเป็นครีมเด็กค่ะ แต่ต้องทาทุกวันนะคะ เช้าเย็นหลังอาบน้ำ ผิวเขาจะดี แล้วก็แบบถ้ามีผื่นอะไรเงี้ย ก็ใช้แบบ มันเป็นเจลแต้มแบบผื่นโดยเฉพาะอะ มันสิยุบเลยแป๊บเดียว ใช่ครับ คาโลดูแลผิวนะคะพี่ๆ ใช่ไหม ทาครีมเช้าเย็นนะครับ ขึ้นมาตุ่มหนึ่งจังซี่ก็ทาให้เช้าแลงเช้าแลงแป๊บเดียวก็ยุบ ตอนนี้สนใจหยังกับขาหนูก็บ่รู้ เสร็จได้ยังคะ 2 เดือนเต็มหน้าเลย แล้วแต่คนด้วยนะ บางเด็กบางคนก็ไม่เป็นผื่น บางคนก็แบบเป็น กินนมอะไรครับ เด็กบอกพี่ๆครับ เมจิครับ ไว้น้ำลายหลานหนูเต็มปากเลย ยายไม่เอาผ้ามาให้ใช่ไหม <laughs> เจได้ยังครับเด็ก ป้าจะพาไปดูตูด เจได้ยังครับ ไปดูตูดแล้วบ๊ายบายพี่ๆ ป้าดมสิ บ่ขี่ดอกทุกคนเบงซื่อๆ เป็นนี่อย่างกับขาป้า เดี๋ยวเนี่ย เป๊ะเป๊ะเป๊ะ เป๊ะเป๊ะเป๊ะ เป๊ะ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  เป๊ะเป๊ะเป๊ะ เป๊ะเป๊ะ ไปกลับใช่ค่ะ เป๊ะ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  ขี่บอกแท้ เบงซื่อๆแมน เป๊ะเป๊ะ ตบมือไปแปะนี่หันมาหาพี่ๆทางนี้ครับ แปะแปะแปะ ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะแปะ ตบมือแปะแปะ ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง สองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตา หางยาว กาบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา งานใหญ่อยู่นะหรอ เป็นงานอะไรสักอย่างเนี่ยหนูจำไม่ได้ ง่วงอะยังเด็ก ตุ้งลุง ตุ้งลุง อยู่สิล่ะทุกคน ถ้างอแงเนี่ยไม่หิวก็ ง่วง แต่เขาไม่ค่อยร้องแบบว่าไม่มีเหตุผลเขารู้อะ ใจครับ บาย ตะกี้เด็กเบ่งอะไรอะ ฮะ ง่วง โอ้ โอ้เสียงหาวไหม แม่เบ่งขี่ออกไล่บักคักบักแน่
ขี่ปะ
ป้อน่าจะขี่บ่ได้กิน เบ่งแบบจริงจังมากอะ
เออเนอะเนอะเออเนอะเออเนอะเออเนอะ
หาวหรอนี่จักหน่อยก็ง่วง
วิยิ้มยังลูกยิ้มยิ้มให้พี่ๆยังอะครับผม ยิ้มยังครับ ยิ้มไหม ลูกยิ้มยัง ลูกยิ้มยัง
แบตหมด
ฮะ เออยิ้มยังล่ะครับ ครับผมพูดนะนะ เสียงเมื่อวานไปไหนเสียงอะเสียงเมื่อวานน่ะไปไหน วันนี้ไม่มีเสียงแบบเมื่อวานเลยนะ เป็นนะเป็นนะเป็นนะ มึงเห็น
น้ำลาย
โอ้ย
พาไม่ได้เอาออกมาบ่แม่
เดี๋ยวแอบขึ้นไปตะเกียน
อ๋อ
ไม่เอาลงมา
โอ้ย เขี้ยวเหงือก ว้าว น้ำลายเต็มปากเลย เด็กอะ เด็กน้ำลายเต็มปากเลยครับ ว้าว ว้าว
บ่ท่านได้เป็นแต่นอนง่ายดอกเนาะแป้งแม่ว่า
แมนจักซี่นี่
แม่กินข้าวก่อนเด้อ
เออแม่กินเลย
แป้งหิวไป
ยัง
แม่กินก่อน
เนี่ยเปลี่ยนกันกินข้าว
<laughs> คันอยู่สองคนก็ได้เปลี่ยนกันกินข้าวเด้
อะตึงตะตึงตะตึงตะ
คันแม่อยู่ผู้เดียวน่ะด้วย
ตึงตะตึงตะยายแม่ไม่ได้กินข้าวมื้อละเทีย ตาโตเลย ใช่ครับ ใช่ ไอ้เต้าคาโลวิป้าเอิญ ป้าเอิญ15เจอกันนะครับ เจอกันนะคะ15เจอกันนะคะเป็นตาซังครับ อืมอืมอืม
ผมซื้อ
สภาพแบบกึ่งง่วงนี่ไม่ยอมอยู่ทุกคน15ป้าไปหาเนี่ย
สับ
มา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 
หอม
ป้ากับมามี่ไปไหนครับไปทำงานครับ แม่ไปขอนแก่นครับใช่ไหมแม่ไปขอนแก่นครับเดี๋ยวตอนเย็นเย็นแม่กลับมาครับแม่กลับมาค่ำๆครับ คาโลอยู่กับยายครับ ไหนเรียกแม่แม่กับป๊าป๊าไหนเรียกก่อนกันแม่ ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊าพูดเร็ว
หมูสับ
ป๊าป๊า
ใส่
คือดีดแท้ลูกจังซี่ล่ะพี่เอิญ
ด้วย เอง
คุณ
ตัก
เบ่งขี่ว่างหัน
ใส่หอมดอกหอม
น้ำลาย ว่างไอ้ยังเด็ก เหลืออีกประมาณ 40% ตอนนี้ น้องพึ่งพี่ขอชาหน่อยนะใส่แก้วพี่อะ ใส่น้ำแข็งแล้วก็เอาชาเทใส่ อะไรอะ อาจารย์อี อาแปะอาแปะ โอ้ย ไปยังพอยังไลฟ์สดอะ ฮะ เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเห็ดแต่จังซี่อุ้มอุ้มเสียมืดมือจักอีหยังจักแปลว่าหยังน่ะอุ้มอุ้มอุ้ม
อยากหัวจะหมู่บ้านล่ะ
อุ้มอุ้มอุ้มยิงเสีย แปลว่าหยัง
อากาศหมู่บ้านนี่เว้ย
ฮะอย่าหยุมหัวป้าว้ายไม่ได้เด็กหยุมหัวป้าเจ็บเจ็บเออเออเออโนโน
ช้อนสั้น
น่าจะ7-8 โลแล้วมั้ง7 โลกว่า
7 โลกว่าแล้ว
จะ 8 คึกคักแบบนี้นะครับ15ใช่ไหม หันไปยิ้มใส่แมน มากเดียวมึงน่ะตาเอเด็กครับนู่นน่ะ ยิ้มให้พี่ๆหน่อยเดียว
คนหลายหลายแห่งสิคือคัก
เพิ่นมาค้นแต่ตอนนี้นี่แบบรู้แล้วว่าผู้ใดแปลกหน้าคือแบบถ้าคนแปลกหน้าเนี่ยเขาก็จะมองแบบสีเลี้ยวเบื้องหน้าเลี้ยวเบื้องหน้าคักหน้าแน่พุ่นละ
เบิ่งก่อน
เออ
สักพักหนึ่งจังบอกน้ำ เหมือนพี่แอนเมื่อวานไง
เห็นเสื้อหนู
เมื่อวานพี่แอนน่ะ พี่แอนนา
ฮะ ป้าแอนนา ป้าแอนนาเนี่ยให้รับขวัญเท่าไหร่ฮะผูกแขนเลยคาโลน่ะ ไปไก่ยกคกเจอป้าแอนนาครับ โน่นหันไปคุยกับพี่ๆนั่น ขั้นแขวหนูขั้นแขวทุกคน บ๊ายบายพี่ๆก่อนปะลงไลฟ์แล้วปะ นี่ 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 ฮ่าฮ่าฮ่า บ๊ายบายพี่ๆก่อนครับ บ๊ายบายเออยุ้มหัวป้าแล้ว อ่ะบ๊ายบายพี่ๆก่อนนี่นี่บ๊ายบาย บ๊ายบายแบตป้าจะหมดแล้วครับใช่พี่เอิญ เหลือ 30% ตอนนี้ ปุ่นปุ่น โอเคป่ะป่ะป่ะบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ เจอกัน15นะครับ เจอกันวันที่15นะครับพี่ๆครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย <coughs> ไปแล้ว